ทุกคนคือเราจะมาดู คือเราสั่งฟิล์มกระจกมาใช่ปะแล้วคือดูเขาห่อมา ฟิล์มกระจกมันนิดเดียวเองอะ ห่อโคตรดีอะ ทำไมได้หมวกทำไมได้หมวก สั่งฟิล์มกระจกทำไมได้หมวก ทุกคนคือเราจะมาดู คือเราสั่งฟิล์มกระจกมาใช่ปะแล้วคือดูเขาห่อมา ฟิล์มกระจกมันนิดเดียวเองอะ ห่อโคตรดีอะ ทำไมได้หมวกทำไมได้หมวก สั่งฟิล์มกระจกทำไมได้หมวก ทุกคนคือเราจะมาดู คือเราสั่งฟิล์มกระจกมาใช่ปะแล้วคือดูเขาห่อมา ฟิล์มกระจกมันนิดเดียวเองอะ ห่อโคตรดีอะ ทำไมได้หมวกทำไมได้หมวก สั่งฟิล์มกระจกทำไมได้หมวก